สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูวัน คุณครูฝัน แล้วก็คุณครูนิ่มค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วย ขยับกายสบายชีวีนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะเด็กๆ เราจะเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตนในการออกกำลังกาย และการพักผ่อนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีเพลงที่จะมาแนะนำเด็กๆด้วยค่ะ ชื่อเพลงกายบริหาร วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูนะคะ มีเพลงฝึกกายบริหารมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพูดให้เด็กๆฟังทีละประโยคนะคะ และเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ฝึกกายบริหาร ทุกวันร่างกายแข็งแรง ฝึกกายบริหาร ทุกวันร่างกายแข็งแรง รูปทรงสมส่วน แคล้วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วน แคล้วคล่องว่องไว ทันไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเป็นเพลงให้เด็กๆฟังนะคะ ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแคล้วคล่องว่องไว ไหนเด็กๆลองร้องตามคุณครูสิคะ ร้องได้ไหมเอ่ย การออกกำลังกายนะคะเด็กๆ มีหลายอย่างด้วยกันค่ะ เช่น การเล่นเทนนิส การเต้นแอโรบิก การเตะฟุตบอล การเล่นสเก็ตบอร์ด การวิ่ง การเดิน หรือว่าการเล่นบอลนะคะ ทุกสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนทำให้ร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของการออกกำลังกาย นะคะเด็กๆ ซึ่งเสื้อผ้าที่เราใส่เวลาออกกำลังกายนะคะ ควรมีขนาดที่พอดีกับร่างกายของเราค่ะ และผ้านะคะควรมีความยืดหยุ่น เพื่อสะดวกในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ เช่นเสื้อกีฬา เสื้อยืด และกางเกงนะคะ ควรเป็นกางเกงขาสั้น รองเท้าก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆ ควรสวมรองเท้าที่มีความกระชับ เช่นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้ากีฬานั่นเองค่ะ การพักผ่อนและการแต่งกายนะคะเด็กๆ เด็กๆดูที่ภาพเลยค่ะ อย่างที่คุณครูได้บอกแล้วว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนหลับนะคะ เด็กๆดูภาพเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นไหมคะว่าเป็นชุดนอน ชุดนอนที่ดีนะคะ ควรเป็นผ้าที่สวมใส่และสบาย ทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัด เป็นผ้าที่มีความยืด จะช่วยทำให้เด็กๆนะคะ เวลานอนพักผ่อนจะทำให้เด็กๆเนี่ยนอนหลับได้นานขึ้นและก็สบายขึ้นนะคะ
กิจกรรมเสริมวันนี้ การลากเส้นพยัญชนะไทย พยัญชนะไทย จอจาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการลากเส้นที่ถูกต้องจะทำอย่างไรบ้าง
วิธีลากเส้นพยัญชนะไทยจอจานนะคะ เด็กๆ วงกลมเลยค่ะ แล้วค่อยๆลากลงนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปเลยนะคะ การบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆ ลูกไหนใหญ่ที่สุด เด็กๆดูที่ภาพนะคะ จะมีลูกฟุตบอลทั้งหมด 3 ลูกด้วยกัน ลูกแรกนะคะ คือลูกเทนนิส ลูกที่2นะคะ คือลูกกอล์ฟ ลูกที่3คือลูกฟุตบอล เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าลูกไหนนะคะ ที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุด ให้เด็กๆนะคะ เอาดินสอนะคะ ไปวงกลมล้อมรอบเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ